จุกกระโปรงนี่มาแล้ว
นี่ เอา
นี่มึงอยากตกดีไร
กูว่า เดี๋ยวหากุญแจก่อนมา เดี๋ยว ไม่ก็นะปันมึงก็เนาะแต่มันบอกว่ากอดกอดมันเนาะ
เอาแก้มือรอบที่สาม ถ้าโซ่ไม่ตกน่าจะ work กว่านี้ ขึ้น นี่อย่างมันขัดวะ
รักรักรัก
โซ่ตาย
ไหนดู ว่ามันเป็นน้ำกอดตัวมันจังไดล่ะ
เพราะว่าโซ่มันบ่ดีวะลุง
ฮะ
โซ่บ่ดีบ่วะ
ว่ากันถูกเก็บเอาเนาะ
นั่นแหละ นะลองมึงไหม ขึ้นนี่สิไปต่อต่อไทยเขาอยู่เลยดิ ไม่ยังไงเขาได้เลย
เอารถแหนเก็บนี่เขาเฮ็ด
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เขาจะขุดลองนี่ครับแก้มือไหม โอ้ยเหยียบผ่อนมันจะคล้องมานี่ โอ้เหยียบเลย เอา เป็นน้ำโซ่ว่ะ มันหกเว้ย นั่นขาดแล้ว
วางหรอก
มันเป็นน้ำโซ่ลุง บอผ่านครับ ลากไปกับว่าลากเลยสามสี่เหงาหนึ่ง บอผ่านครับ เอาว่าเป็นน้ำโซ่ว่ะ
ที่คาดเราถูกไหม
เป็นน้ำโซ่
อืม เป็นถูก
มันมันมันช่วงขอต่อวะลุง
กูก็ว่าอยู่นะแต่ว่าเป็นหอดมองมันดูมันแกรกแกรกกัน
อืม
บักตายยูทูบมันคือบ่เบิ่ง
นี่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 ไหมนี่ไหมมันตายคอนี่นี่
เออ แต่แม่นบ่น่ะ
ตายดูน้ำนี่มึงมันห่างน้ำ มันจะมีขอหนึ่งน่ะเล่นไปหาขอหนึ่งมันก็ก๊อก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 ขอเดียวเลยเนี่ย
มันก็เออ มันก็หมุนบ่ไปเลยโอ้นี่บ่
นั่นแหละจักช่วงไหนดอก
มันเป็นคือเป็นแค่แข่งจานอืม
กันโซ่ใหม่บ่เป็นหยังเลยแหละนี่มันก็แนวตัวรางมันน้อยนำเนาะใหญ่ขับน้อยนำ
เมื่อวาน
โซ่มันต้องดีเติบเนี่ย
เมื่อวานที่บ่ตก
มันน้อยเด้น้อยกับน้อยเด้แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันบ่ได้หมุนเร็วจั่งซี้
ตัวนี้บ่นายมันมันบ่งอนำ
นั่นแหละ
นี่ มาตำนี้ก็น่าจะงอเลยเนาะเออกระเทียมนี่เนาะ
นี่เด้รอยเชื่อมนี่ เฮ้ยเป็นนำตัวนี้แล้ววะนี่
กูว่าเป็นนำตัวนี้
มันมีจังหวะขัดนำเดะ
เออ
ซื้อไหม
มีอยู่อยู่เฮียน
เกือบดีเกือบดี โซ่บ่ตกมันก็งามเลยเด้
นั่นมันมันบ่ลงหัวหลอกเลยจ้าตัวนี่
นั่นน่ะ
นั่น พอมันสิตก
เออ
นู่นนี่ นั่น ไม่เป็นสิ เดี๋ยว กูจับตัวมันดัง นั่น
อืม
ตัวมันบ่ลงหรอก
แม่น
แม่มองว่า